Lightroom วันนี้นะครับ เป็นโทน MV เกาหลีครับ ซึ่งชื่อนี้ผมไม่ได้ตั้งเอง มีคนที่เข้ามาดูอัลบั้มแล้วก็ตั้งให้ว่ามันเหมือน MV เกาหลีเลยพี่อะไรเงี้ย
อ๋อ เราก็เลยตั้งชื่อนี้ซะเลยเข้าใจง่ายดี
ก็ตั้งชื่อนี้เลย ครับ เป็นโทน MV เกาหลี
ดู Final Image ก่อนละกัน
อ่า Final Image เป็นอย่างนี้ครับอ่ะออกมาเป็นแบบนี้
อืม สวยอันเนี้ย
อันนี้มีความ beauty
ดูฝรั่งอะ
เอ่อตอนถ่ายเนี่ยรู้สึกได้เลยว่า เอ๊ะกำลังถ่ายงานแฟชั่น beauty อยู่หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ อันนี้เป็นโพสต์ที่สวย อันนี้รถบ้านเหรอ
อันนี้คือรถบ้านครับ ใช่ เป็นรถบ้านให้เป็นสตูดิโอนะ
อ๋อ สตูดิโอเป็นรูปรถบ้าน
เป็นรถบ้านจริง
เข้าใจแต่เขาให้ใช้เป็นสตูใช่ไหมหรือเป็นรถบ้านที่ใช้งาน
ๆใช่ให้ใช้เป็นตัว ขับได้ด้วยครับแบบ
ออกทริปได้เลยเหรอ
มีล้อมีอะไรขึ้นไปแล้วโคลงเคลงได้อะ
อ๋ออ๋อ
เออมีเมารถได้อะ
เฮ้ย
ถ้าเดินเยอะๆตอนผมแบบดูหลังกล้องใช่ไหมแล้วเลเดินเนี่ยผมแบบโคลงเคลงผมจะเมา
อืม
นะฮะอันนี้คือรถบ้านจริง
อืม สวยสวยที่นี่สวยนะ
ๆ อืม อันนี้คือที่ Streamline Film Studio
อืม
อยู่ๆมันก็เป็นโปรโมชั่นโผล่ขึ้นมาใน Facebook นะฮะ ผมผู้ซึ่งแพ้พ่ายต่อโปรโมชั่น
ฉิมจะตกเป็นทาสการตลาดเสมอนะคะ มีโปรโมชั่นอะไรเนี่ย
เออ
มาบอกพี่ฉิมได้ ตกเป็นเหยื่อตลอด
อย่าสิ หมดตัวดิ นี่โดนโปรก็เลยซื้อไปสองแพ็ค
สองแพ็คเลยเห็นไหม
สองแพ็คเลย
เห็นไหม
นี่นะฮะรูปมันก็จะออกแนวๆนี้ฮะ
อืม
มันให้ความรู้สึกแบบเป็นฮิปปี้สำหรับผมนะ เดี๋ยวค่อยเล่าเรื่องแรงบันดาลใจแล้วกันนะครับ
อืม
จริงๆเล่าไปเลยก็ได้นะฮะ คือแรงบันดาลใจของอัลบั้มนี้มันมาจากการที่ผมรู้สึกว่ารถบ้านมันมีความเป็นฮิปปี้ แล้วผมก็เลย reference ไปไปนึกถึงหนังที่เป็นหนังของควินติน ตารันติโน
อืม
ผู้กำกับที่ผมชอบมาก เรื่องล่าสุดที่เพิ่งดูก็คือ Once Upon a Time in Hollywood นะครับที่แบรดพิตต์เล่นกับลีโอนาร์โด
อืม
ดิคาปิโอ แล้วก็เลยชอบมาก และในเรื่องจะมีฮิปปี้สาวอยู่ ผมก็เลยบอกว่าเออรถเนี่ยมันมีความเป็นคล้ายๆกับฮิปปี้นะ ผมก็เลยลองไกด์ภาพการแต่งตัวจากหนังไปให้ดู และให้เลลองตีความว่าเออเขาจะแต่งออกมาเป็นแบบไหนนะ มันก็เลยออกมาเป็นประมาณแบบนี้นะครับ เนี่ยผมรู้สึกถึงความเป็นฮิปปี้เบาๆ
อืม
ของรถคันนี้
ค่อนข้างเยอะ ด้วยด้วย
อืม
accessory เขาพวกหมอนอะ ปลอกหมอน สีสัน
เนี่ย
มีความเรโทร
มีความเรโทรประมาณนี้ ก่อนจะ process เนี่ยต้องเล่าให้ฟังก่อนว่ามันได้แรงบันดาลใจและการหาข้อมูลแบบไหน พอมันเริ่มต้นมาจากหนังเรื่อง Once Upon a Time in Hollywood เนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูก่อนแล้วกันอ่ะ
อืม
ก็จริงๆเข้าไปดูใน Netflix ก็ได้นะครับ
อืม
Hippy ก็คือคนนี้
อืม
คนนี้ ก็ให้เลลองตีความดูว่าถ้า
อืม
location แบบนี้แล้วมีความฮิปปี้แบบนี้มันจะออกมาเป็นแบบไหน ที่เขาอยากจะตีความ
อืม จริงๆถ้าเลใส่เป็นไหมพรมสีครีมนะก้าวว่าเข้าแต่เนี้ยเลอาจจะไม่มี
ก็ต้องแล้วแต่เสื้อที่เขามีด้วย <laughs> แล้วแต่เสื้อเขาด้วยนะฮะ
<laughs> เออแต่อันนี้ก็ได้แหละมันทำมันก็ไม่ได้แบบกลืนลายเยอะเกินไป
อืม
ก็ได้อยู่
อันนี้ก็คือแรงบันดาลใจ
อืมอืม อืมอืม
นะฮะเริ่มต้นเลย เพราะผมเห็นสถานที่แล้วผมนึกถึง
อืม
หนังเรื่องนี้เลย
อืม
นะก็เลยไกด์ไปหาเลว่าเออน่าจะเป็นแบบนี้ ถัดมาเรื่องของการทำโทนบ้าง การทำโทนเนี่ยผมเข้าไปใน Pinterest นะฮะ แล้วผมก็ search คำว่า
Hippy เหรอ
Hippy ครับ นะครับ มันก็จะออกมาเป็นรถบ้านแบบนี้ครับ
อืมอืม
นะ มันจะอารมณ์ประมาณนี้ ภาพนี้ก็เป็นหนึ่งใน reference สีของผม เนี่ยมันอารมณ์แบบนี้คุณเห็นไหมสีมันจะออกแบบประมาณนี้
อืม
มันจะออกส้มๆ ส้มๆ ฟ้าๆ พอได้สีแบบนี้เรียบร้อยแล้วอ่ะ เราก็เริ่ม process ให้มันได้ feeling ที่เข้ากับคอนเซ็ปต์ แต่นี้ผมก็จะไปอิงกับเกาหลีด้วย มันเคยผ่านๆตาผมว่าโทนเกาหลีมันจะทำส้มฟ้าประมาณนี้ ผมก็เลยอ่ะ ถ้างั้นก็เป็นการผสมผสานแล้วกัน ระหว่างโทนสีแบบนี้กับความเป็น portrait เกาหลี มันก็เลยออกมาเป็นอัลบั้มนี้ ที่มันออกสีมาเป็นแบบนี้
คือเลเนี่ยมีความจะเรียกว่าเป็น portrait เกาหลีได้อยู่ไง
อืม
ตัวเลเองอะ
อ่า
แต่บรรยากาศมันฮิปปี้
บรรยากาศมันฮิปปี้
ค่อนข้างซับซ้อนนะคะคอนเซปต์พื้นฐานที่ที่คุณคิดไว้ในหัวคือผสมผสานหลายอย่างปกติจะไม่เยอะขนาดนี้
อืม จะไม่เยอะใช่ อันนี้มันเอามาผสมกันนะครับ ด้วยความเป็นตัวเลกับความเป็นคอนเซ็ปต์ฮิปปี้
อืม
แล้วมันต้องอยู่ตรงกลาง
อืม
คือมันจะฮิปปี้จ๋าแบบฝรั่งมันก็ไม่ใช่
อืม
ผมก็เลยใส่ความเป็นเกาหลีเข้าไปด้วย
อืม
พอทำออกมามันก็เลยออกมาเป็นโทนแบบนี้ อันนี้คือที่มาที่ไป เดี๋ยวเรามาดูการ process กัน ภาพตั้งต้นของผมนะฮะ ก็คือภาพนี้ปึ๊บ ผมกดตัว D develop เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูภาพ before นะฮะ
อืม
ปึ๊บ นี่คือภาพ before นะครับ
อื มโอ้ย process ซะแบบ คนละชั้นเลยอะ
ฮะ
<laughs> คือแบบ process ออกมาแบบใช้ได้อะใช้ได้มากๆอะ process ออกมาใช้ได้มากๆอะ
ผมไม่เห็นรู้สึกอย่างนั้น <laughs> ตอนนี้
เพราะว่าตอนเก็บมาคือไม่ใช่โทนนั้นเลยอะความรู้สึกก้าวนะ
อ่า ไม่ใช่โทนใช่แต่ว่าในหัวผมอะ
ไม่ใช่โทนนั้นเลยอาจจะเก็บแสงมาแบบ
แสงต้องถูกต้องก่อน
อืม
คือบอกก่อนว่าในรถบ้านเนี่ย ผมใช้ไฟหนึ่งดวง
อืม
ก็คือไฟ Nanlite ตัวที่กำลังส่องหน้าเราอยู่เนี่ย
อืม
ไฟ Nanlite รุ่น เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะฮะ อันนี้ไม่ได้ขายของนะครับ แต่ว่า
ไม่ขายเลยนะคะแต่ว่ามี
ถ้าเกิดคุณอยากจะช้อปปิ้งนะครับ
ก็ i love to go dot com slash shop นะคะแล้วก็เข้าไปที่ช่อง
ครับ
search พิมพ์คำว่า Nanlite ได้เลย
ผมใช้ไฟดวงนี้ฮะ
นะ
ไฟ Studio Nanlite นะครับ
รุ่น
Forza หกสิบ แอล อี ดี Monolight นะฮะเห็นมันเล็กๆอย่างเงี้ย
อืม
อ่ะ เห็นมันเล็กๆอย่างเงี้ยนะ ตอนแรกผมก็จะไหวป่าวะ
อืม
ไหวครับ เดี๋ยวมีรีวิว
อืม
เดี๋ยวมีรีวิวตัวนี้นะฮะ แล้วก็ซื้อไอ้ตัวโดมเพิ่ม ก็คือใช้ไฟตัวนี้นะครับ
อืม
ค่อนข้างที่จะดี แสงที่เก็บมาก็คือได้แบบนี้นะ
อืม
อันนี้ก็คือตั้งไฟยิงปึ้งเข้ามา พอได้มาเป็นแบบนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย step ถัดไปผมก็เริ่ม process แล้ว ผมไปที่ basic ก่อน อันนี้อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าผมจะตั้ง Lightroom เนี่ยให้อ่านค่า RAW ที่เป็น Creative Style ของกล้อง ซึ่งที่ตัวกล้องเนี่ยผมจะตั้งเป็น Camera Vivid
อืม
ถ้าใครอยากรู้ว่าตั้ง Lightroom ให้อ่าน Creative Style ของกล้องได้อย่างไร ให้มันไม่เป็น Adobe อ่ะให้มันเป็นแบบเหมือนหลังกล้องที่ถ่ายมา แล้วเปิด RAW ขึ้นมาเป็นเหมือนหลังกล้องเนี่ย
อืม อืม
สามารถเข้าไปดูคลิปได้ที่นี่นะฮะ I love to go นะฮะ เปิด RAW หลังกล้องแบบนี้ก็ได้ Lightroom เปิดไฟล์ RAW ให้ได้สีเหมือนหลังกล้องนะครับ
อ่ะ
ให้ได้รู้ก่อนว่าคุณต้องเซตแบบนี้ก่อน คุณถึงจะใช้ประโยชน์จากการ
อืม
process อันนี้ให้เต็มที่ แล้วตัวกล้องคุณตอนถ่ายตั้งเป็น Vivid โอเค ต่อกันนะครับ ผมเปิดโปรไฟล์มาเป็น Camera Vivid นะฮะ
อืม
แล้วผมก็จะเริ่ม process สิ่งแรกที่ผมทำเลยนะฮะ ก็คือตัว Tone Curve ตรงนี้ Tone Curve เนี่ยมันจะสามารถคลิกตรงนี้ได้ ให้คุณคลิกมาที่ Point Curve ซึ่งผมก็จะทำการพอตเข้าไปตามจุดต่างๆ กด Alternate แช่นะครับ คลิก คลิก คลิกตรงเส้นตัดอย่างนี้นะ แล้วผมจะทำเป็น
อืม
S curve อย่างนี้นะครับ S curve ผมจะเซตเป็น F S curve แบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงปลายสุดผมจะยกขึ้นประมาณนี้
อ่าเอาเรียกว่าไม่มีส่วนที่มืดสุด
อ่าไม่มีส่วนมืดสุดนะครับ อันนี้คือ tone curve ทำแบบนี้ก่อน ถัดมาผมจะมาที่ในส่วนของความมืดสว่างก็คือ exposure อย่างแรกนะฮะ ผมก็จะดึงไฮไลท์ลงก่อนปึ๊บแบบนี้ แล้วผมก็ดัน shadow ขึ้นมาอย่างนี้ แล้วผมก็ลด black ลงนี้นะฮะ แล้ว contrast เนี่ยผมจะค่อนข้างมากนิดนึงก็จะขึ้นมาประมาณนี้
อืม
นะ อันนี้ก็คร่าวๆ มันแล้วแต่ว่ากล้องและเลนส์ของแต่ละคนเนี่ยถ่ายออกมาเป็นยังไง บางเลนส์ contrast มันสูง บางเลนส์ contrast มันต่ำมันไม่เหมือนกันนะฮะ
อ่าอืม
อันนี้ก็ต้องดูความพอดี
อืม
ซึ่งผมคิดว่าแบบนี้พอดีสำหรับภาพนี้นะฮะ
อืม
contrast ขึ้นมานิดนึงเนี่ยลดไฮไลท์ลงหน่อยนึง เพราะว่าตรงนี้มันมันค่อนข้างจะเอานิดนึงนะฮะ
อืม
ผมเลยเลือกจะลดไฮไลท์แต่อย่าลดมากขนาดนี้นะมันมันมันไม่สวย
อืมอืมอืม
นะครับ ขอแบบนี้พอดัน shadow ขึ้นมาเนี่ยเปิดเปิดภาพขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ลดไว้ลงอย่างนี้
อืม
อันนี้ก็คือส่วน exposure ผมทำประมาณนี้ แต่เดี๋ยวผมจะกลับมา fine tune อีกทีหนึ่ง ผมปิด exposure ไปก่อน ผมปิด tone curve ไปก่อน ถัดมาผมจะมาทำในเรื่องของ color ตัวนี้นะครับ
อืม
color ตัวนี้ผมกดเปิดตรงนี้เอาไว้นะ ให้มันโชว์ให้หมดเลยทุกสี เริ่มจากสีแดงก่อนนะครับ ผมลากไปทางขวา สังเกตว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะวิ่งไปสู่ความเป็นส้มนะฮะ อันนี้คือแดง
อืม
อันนี้คือส้มใช่ไหม
อืม
สีแดงเนี่ยผมจะลากไปทางขวาประมาณนี้ แล้วผมก็จะลด saturation ลง อันนี้
เพื่อไม่ให้มันจี๊ดไปใช่ไหม
ไม่ให้จี๊ดไป แต่เดี๋ยวจี๊ดเนี่ยเราจะไป fine tune ตอนจบด้วยนะฮะถัดมาเป็นสี
อืม
orange สีส้มนะครับ ผมก็จะลากไปทางส้มไปทางซ้ายเนี่ยเห็นไหมประมาณนี้แล้วก็ลด
อ่า
saturation ลงประมาณนี้ ต่อมาเป็น yellow yellow เนี่ยผมจะลากไปทางส้มอีกเหมือนกันนะฮะ ประมาณนี้ แล้วก็ลด saturation ลง ประมาณนี้ สังเกตว่า yellow เนี่ยแหละจุดเปลี่ยนเลยของโทนภาพโทนภาพจะมาเป็นสีส้มแล้ว
อืมอืม
ต่อมา green ผมลากมาทางซ้ายประมาณนี้เลยฮะ แล้วก็ saturation ผมลบร้อยเลย
อืม
คู่นี้เลย ต้องคู่นี้นะฮะ ตรงตรงต้นไม้เนี่ย ต่อมาเอาคว้าผมดันไปทางขวานะฮะ ให้เป็นทางน้ำเงิน ประมาณนี้นะครับ ต่อมา blue blue นี่จะเป็นหัวใจของโทนนี้อีกอันหนึ่งนะครับ คุณดูนะ มาแล้ว
อืม
หัวใจของโทนนี้มันอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรง yellow กับตรง blue นะครับ ที่เหลือ fine tune ทั้งนั้น
อืม
blue เนี่ยมันจะเกี่ยวกับสีฟ้าที่มันจะต้องเป็นฟ้าติดเขียว ถ้าใครสังเกตดีๆ เคล็ดลับของโทนนี้ นางแบบต้องใส่กางเกงยีน สีฟ้า เพื่อให้มันได้ออกมาเป็นคู่นี้ เพราะว่าผิวเขาอะมันจะเป็นสีส้ม
อืม
แล้วกางเกงยีนเนี่ยมันจะเป็นสีฟ้าติดเขียว
อืม อืม
เพราะงั้นคุณจำเป็นที่จะต้องดีไซน์ให้นางแบบเนี่ยแต่งตัวประมาณนี้ อันนี้สำคัญมาก
เกี่ยวกับสีผิวของนางแบบด้วยไหม
สีผิวไม่ได้เกี่ยวแต่ว่าจะต้องเป็นชุดที่ค่อนข้างจะโชว์เนื้อ skin มากนิดนึง เพราะว่ามันจะเป็นคู่สีแล้วไง
อืม
คือส้มกับฟ้านี้
อืม อืม
อันนี้แหละหัวใจเลยนะครับ
ยังไงสีผิวนางแบบจะติดส้ม
ต้องติดส้มครับ อันนี้คือหัวใจที่คุณต้องดีไซน์ชุดตั้งแต่แรก
อืม
เพื่อให้มันได้มาซึ่งโทนนี้ ถ้าไม่ดีไซน์เนี่ยแล้วมันออกมาเป็นเสื้อผ้าสีอื่นเนี่ย โทนนี้มันมันจะไม่เข้าเลย มันไปได้ก็คือ recommend เลย กางเกงยีนขาสั้น สีฟ้า
อืม อืม
ต้องมาแน่นอน ส่วนเสื้อเนี่ยอ่ะสีขาวเนี่ยก็ถือว่าอยู่ตรงกลางที่ยังไงก็ไม่ผิดโทน หรือใครจะไปเล่นแบบเป็นสีเป็นลายทางแบบใน Once Upon a Time in Hollywood ก็ได้ แบบนี้หัวใจของมัน คุณจะต้องเล่นฟ้าส้ม ฟ้าติดเขียวกับ skin ส้มแบบนี้นะโอเค
อืม
ถัดไปนะครับ สีม่วง ผมลากไปซ้ายสุดเลย แล้วนี้ก็ saturation ก็ลบประมาณนี้ และสุดท้าย magenta ผมลากไปทางขวาสุดครับแบบนี้ แล้วก็ saturation ก็แถวๆประมาณนี้ จบครับตรง color ปึ๊บ มาตรง tone curve ตรงนี้นะฮะ เราจะมาเล่นที่สีแดง แล้วก็คลิกที่ edit red channel เสร็จแล้วผมจะพอตตรงกลางเอาไว้นะครับ ผมกด alternate แช่ แล้วก็คลิกตรงจุดตัดตรงกลาง แล้วผมก็ลากไอ้ point เนี่ยไปทางเขียวแบบนี้ด้านล่างนะฮะ ประมาณนี้ครับ ถัดมาที่เราต้องไปทำต่อก็คือ blue channel ครับ
อืม
กด blue channel เข้าไป blue channel เนี่ยผมจะทำแบบนี้ครับ ผมจะลากตรงไฮไลท์ตรงนี้นะครับ ลงมาไปทางเหลืองแบบนี้ แล้วก็ลากตรง blue ตรงนี้นะครับ ขึ้นไปครับแบบนี้ครับ
นี่แหละ
อ่า
อันนี้
อันนี้คือ key อีกตัวหนึ่ง
อันนี้คือโทนมาอืม
อืม โทนมาครับ blue channel
เหมือนมันลบมันลบความจี๊ดจ๊าดลงไป
ใช่ครับ แต่เรื่องความจี๊ดจ๊าดเดี๋ยวเราจะไป fine tune อีกทีหนึ่ง
เข้าใจแต่ว่าอันเนี้ยมันโทนมันเริ่มมาตรงนี้เหมือนกันนะ
อ่าไม่งั้นมันสองจุดแหละ
อืม อืม
จุดที่เป็น key ของโทน โอเค จบไปตรง tone curve ถัดมาผมจะไปที่ตรง basic นะครับ กลับไปที่ basic อีกทีหนึ่ง
อืม
แล้วผมจะมาเล่นในเรื่องของ clarity อย่าคิดว่าภาพผู้หญิงจะใส่ clarity ไม่ได้ ภาพถ้าเกิดมันอยู่ในโทนประมาณแบบนี้ใส่ clarity ได้แล้วจะสวย
อืม
ผมใส่ clarity เข้าไปประมาณนี้ครับ นี่ประมาณนี้
เหมือนทัฟขึ้นนิดนึงป่ะ
tough ขึ้นนิดนึงเพราะว่า
อืม
ด้วยความที่ผมผสมผสานโทนระหว่างเกาหลีกับฝรั่ง มันก็จะไม่ได้มีความแบบ tough มาก แล้วมันก็จะไม่ได้มีความแบบใสมาก มันจะอยู่ตรงกลางระหว่างเกาหลีกับฝรั่ง
อืม
อันนี้ที่ที่ผมคิดนะ
อืม
ผมก็เลยใส่ clarity เข้าไปแบบนี้ เพราะว่าทันทีที่ใส่ clarity เข้าไปแบบนี้ มันจะได้เรื่องของไอ้ตรงตรงตรงเนี้ยที่มันจะแบบเริ่มเน้นขึ้น
ตรงนี้คือตรงไหน
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยมุมมุม
ทางขวามือมุมบนขวา
ทางขวามือไอ้พวกแบบ element ข้างในรถอ่ะ
อ่าอ่า
มันจะถูกเน้นขึ้นหรือแม้แต่พวกความยับของผ้า
อ่า
นะครับ มันจะถูกเน้นขึ้น
เอาจริงๆในความรู้สึกของก้าวนะความเป็น
อืม
Hippy อ่ะเขาจะไม่ได้แบบใส่ซื่ออยู่แล้วอ่ะ
อ่า
เขาจะมีความ tough ในชีวิต
อ่า
ความรู้สึกอย่างนั้นก็การใส่
แนะนำว่าไปดู Once Upon a Time
การใส่ clarity เข้าไปก็ดูตรงคอนเซปต์ดี
ใช่ครับคือมันใส่อย่างมีเหตุผลไง
แต่ก็ ก็ต้องไม่เยอะเกินไป
ใช่ เพราะอย่าลืมว่านี่คือภาพผู้หญิงอยู่ดี
ใช่
ก็คือประมาณนี้ใส่ clarity เข้าไปแบบนี้นะฮะแล้วก็เรื่องของความจี๊ดจ๊าดเนี่ย
อืม
ผมจะมาลด saturation ลง saturation นี่มันจะเกี่ยวกับสีโทนร้อน vibrance จะเกี่ยวกับสีโทนเย็น ผมจะมาลด saturation ลงประมาณนี้ เห็นไหม
อืม
แล้วก็เพิ่ม vibrance ครับ เป็นแบบนี้ครับ ทีนี้ใครอยากได้จี๊ดจ๊าดแค่ไหนอะไรเงี้ยก็ control ตรง vibrance กับ saturation บอกเอ้ยมันยังจี๊ดไม่พออ่ะ saturation ไม่ต้องลงขนาดนั้นก็ได้อย่างเงี้ยเป็นแบบนี้ก็ได้อันนี้แล้วแต่ละว่าใครอยากได้แบบไหน
อืมอืม อืม อืม
หาจุดพอดีของภาพให้เจอในแต่ละคน อันนี้จบเรียบร้อยก็ไป fine tune เก็บหน้าที่มันมืดๆใช่ไหมผมก็ไปที่ radial filter ตรงนี้นะฮะแล้วต้อง
อืม
make sure ว่าตรงนี้ติ๊กเป็น invert นะครับแล้วผมก็ไปเพิ่ม
อืม
exposure ตรงนี้นะฮะ เริ่มต้นจากประมาณ
อืม
ศูนย์จุดสองเจ็ด ศูนย์จุดสาม กว่าๆอะไรอย่างเงี้ยนิดๆอย่าเกิน
นิดนิดไปก่อนน้อยๆไปก่อน
ศูนย์จุดห้า ก็พอ ผมจะเริ่มจากประมาณนี้
อืม
นะครับ แล้วผมก็วงไปที่หน้า วงไปที่ขา ค่อยๆเก็บ detail ไป
เปิดเปิดหน้าขึ้นมา
เปิดหน้า อ่า ตรงนี้มันเอาหายใช่ไหม ผมวงไปปั๊บ ลด exposure ลด highlight ลงอย่างงี้
อืมอืม
เก็บ detail เสื้อ เพราะว่ามันสะท้อนแสงไง สีขาวมันสะท้อนแสงมันก็ไม่ค่อยเห็นใช่ไหม
อืม อืม
ก็เอาให้มันพอดี
อืม
ประมาณนี้ เก็บ detail ไป อ่ะ ตรงคอมืดไปไหมอะไรเงี้ย ก็ว่ากันไปในเรื่องของภาพว่าเออ มันต้องเติมอะไรตรงไหนแสงยังไงอะไรเงี้ยนะ ออกมาก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ
อืม
นะ เนี่ย ภาพทั่วๆไปทั้งหมดมันก็เป็นประมาณนี้ คุณก็ไป fine tune ไปปรับความมืดสว่างไปอะไรเองนะครับ
อืม อืม
ก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะ
อืม
อืม อันนี้ก็เป็นโทนแบบอีกแบบหนึ่งที่ผมไม่เคยทำมาก่อนนะทำเสร็จแล้วเนี่ย
เออ
ผมส่งให้เลดูด้วยนะ ว่ารอดไหม
อืม
เลก็บอกโอเคนะพี่
อืม
ผมส่งให้คุณดูด้วยนะครับ
อืม
ว่ารอดไหม
อืม
พี่ก้าวบอกว่ามันโอเคเลยนะแต่ผมมานั่งดู
อืม
มันดีจริงเหรอวะเนี่ย
เออคือมันเป็นโทนที่ฉิมไม่เคยทำ เรารู้สึกเลยว่ามันไม่ใช่โทนญี่ปุ่นที่มันมีการดันแบบเออดำไม่สนิทนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หรือใสๆอย่างเงี้ยมันไม่ใช่มันเป็นอีกโทนหนึ่งที่ไม่เคยเห็นเราก็รู้สึกเฮ้ยมันเป็นโทนที่ไม่เคยทำแล้วมันออกมาดีนะก้าวว่ามันเหมือนมันลงตัวทุกอย่างทั้งตัวเลแล้วก็ตัว location แล้วก็การเกรดสี ก็รู้สึกมันดี มันมันลงตัวทุกอย่าง มันก็เลยรู้สึกว่าเอออัลบั้มนี้ค่อนข้างก้าวว่าน่าจะปัง
น่าจะปังปุริเย่อีกแล้ว
น่าจะปังปังปุริเย่ปัง
ก็นั่งฟังเลพูดตลอดการถ่ายรูปนะฮะ อยู่ๆเลมันก็พูดคำว่าปังปุริเย่ ปังมาก ปังปุริเย่ ปังปุริเย่ ตลอดเวลาที่ถ่าย
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันว่าเอามาจากไหนแต่ก้าวก็เคยได้ยินเหมือนกันไอ้ปังปุริเย่ก็รู้สึกว่าอัลบั้มนี้น่าจะปังเพราะว่าทำออกมาแล้วมันดูเออมันมันลงตัวฉิมส่งมาให้ดูหลายรูป
ซึ่งผมไม่มั่นใจเลย ผมกลัวว่ามันจะพังมากกว่าปัง
มันสวยนะ มันมันดีกว่าอะไรนะโทนหนึ่งที่คุณเคยทำแล้วไม่รอดอะโทนอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้มีอยู่ครั้งนึงแต่มันก็นานๆทีเนาะที่คุณจะเปลี่ยนโทนบ้างแล้ว มันก็ไม่รอด
เออคือการเปลี่ยนโทนเนี่ยมันคือความเสี่ยงของชีวิต เพราะว่าเรากำลังเอาอัลบั้มที่เราไปถ่ายนั่นนะกับนางแบบเนี่ยมาเสี่ยงกับเรา
อืม
บางทีผมก็มีความไม่มั่นใจเวลาที่จะโดดโทนออกไป แต่ว่ายังไงผมก็แนะนำว่าอยากให้ทุกคนได้ลองทำโทนอะไรใหม่ๆ
อืม
แต่คำว่าทำโทนใหม่เนี่ยไม่ได้แบบอยู่ๆอยากทำก็ทำนะ มันจะต้องมีเหตุมีผลในการทำเหมือนอย่างที่ผมไล่ step ให้ฟังตั้งแต่แรกว่าทำไมผมถึงเลือกใช้โทนนี้
อืม
อันนี้เป็นการเลือกโทนที่ใช้ตามเหตุตามผลเลย
อืม
คือไล่ step มาตั้งแต่แรกว่าเราคิดภาพนี้เอาไว้ก่อน เราหาชุดให้มันได้
อืม
location ที่มันใช่ แล้วโทนที่มันส่งเสริมนะครับ
แล้วเราก็ apply ให้มันเข้ากับนางแบบที่เราเลือกบางทีเราก็แหมจะเลือกฝรั่งมาก็บางทีก็ไม่มี resource ไม่รู้จัก
เออพูดไม่เป็น คุยไม่รู้เรื่อง
<laughs> บางทีเราก็ไม่มีขนาดนั้น
อ่ะอย่างน้อยเลยังพูดคำว่าปังปุริเย่ผมก็ยังรู้เรื่อง ถึงจะพูดอยู่คำเดียวเหอะ
อ่ะมันก็ มันก็อย่างน้อยก็ปรับให้เข้ากับนางแบบของเราด้วย
อ่าครับ
เออแล้วก็มี concept ตั้งต้นมาก่อนเนาะ
อืม
ก็น่าจะออกมาดีกว่าที่เราคิดเองจากศูนย์ยังไม่ได้ปังปุริเย่ขนาดนั้น
ครับ ปังปุริเย่
เราก็ยังต้องเรียนรู้ที่จะดูโทนของมืออาชีพอะ
ครับ คือกลัวพังปุริเย่มากกว่า
ปังปุริเย่
ครับ
มันจะกลายเป็นปังปีนาศ
ปังปีหน้าแน่นอนนะฮะ คือผมไม่รู้ไง ผมคิดว่าโทนนี้มันจะรอดไหมเนี่ย มันแบบ มันดำๆ มันแบบ มันมือนิดๆนะ แต่แบบ เอ๊ะ มันก็เป็นไปตามคอนเซ็ปต์ที่เราคิดนะ เอ๊ะ จะได้หรือเปล่า อะไรเงี้ยคือแบบมันไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจเพราะเคยเคยเคยปังปีนาศมาก่อนนะ
ปังปีหน้าเนี่ยน่ากลัวที่สุดนะฮะแต่จริงๆ
อืม
อย่างที่บอกแหละ ก็คือคอนเซ็ปต์อ่ะ มัน มันถูกคิดออกมา แล้วก็มันค่อยๆแก้ไปทีละ step ทีละข้อ ทีละข้อ ทีละข้อ
อืมอืม
จนมันออกมาเป็นแบบนี้
อืม
มันอาจจะไม่ใช่โทนที่ผมอาจจะชอบ หมายถึงว่าตัวผมอาจจะไม่ได้ชอบขนาดนั้น แต่ว่ามันเป็นโทนที่คิดไปตามเหตุตามผลอย่างที่มันควรจะเป็นนะ
แต่ก็มันเป็นโทนที่ดีโทนที่สวยโทนนึงน่าทำอีก
ก็ต้องวางไปตามคอนเซ็ปต์ ถ้าใครอยากสนับสนุนคลิปแบบนี้นะครับ สามารถมาช้อปปิ้งกันได้ที่
ดับเบิลยู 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 ดอท ไอเลิฟทูโก ดอท คอม สแลชช็อป นะคะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ